สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ใครมองหารถในราคาย่อมเยาประหยัดนะครับ ก็แนะนำเป็นตัวนี้นะครับ Nissan Sunny Neo นะครับ ตัวนี้เปิดไว้ที่ราคา 59,000 บาทนะครับ ติด LPG มาเรียบร้อยนะครับสำหรับพี่น้องที่ใช้ LPG อยู่แล้วนะครับ สนใจต้องการรถเอาไปใช้งานนะครับ ลองพิจารณาดูเลยนะครับ คันนี้อยู่ที่บางแคนะครับ 59,000 บาท ไปเจรจาต่อรองกันได้เลยครับ ส่วนของ Nissan Sunny ก็เป็นรถที่ใช้งานง่ายครับ ไม่จุกจิก ก็เครื่องยนต์ก็ทนแก๊สนะครับสำหรับนี่ก็หาข้อมูลได้ใน Neo ขับเช่นเดิมนะครับ ในแฟนเพจ Facebook แล้วตัวนี้ก็อะไรมีเยอะครับ ซ่อมบำรุงไม่แรงไม่แพงนะครับ ลองตรวจสอบแล้วก็พิจารณาดูได้เลย เข้าไปหาความรู้ก่อนได้เลยนะครับ ใน YouTube ก็มีคนรีวิวนะครับ ลองไปเช็คข้อดีข้อด้อยข้อเด่นของแต่ละรุ่นได้เลยนะครับสำหรับคันนี้ภายในก็ สมบูรณ์อยู่นะครับ มีหนังก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนะครับ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ขายตามสภาพนะครับ เอาไปเก็บนิดหน่อยก็สวยงามแน่นอนนะครับคันนี้เขาแจ้งไว้แบบนั้นนะครับ หลังคาก็มีปูดนะครับ ตรงนี้นี่แหละครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักมาแต่อย่างใดนะครับ ลองเช็คสภาพดูก่อนได้เลย รถใช้งานได้ปกติ แอร์เย็นเดินทางใกล้ไกลได้สะดวกสบายแน่นอนครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบและสนใจหรือเปล่า ถ้าชอบจริง โทรไปเจรจาทดลองขับนะครับ สภาพเนียบเลยครับผม ครับผมขอบพระคุณนะครับ ขอให้ทุกท่านได้รถไปใช้นะครับ หวังว่าช่องนี้จะช่วยเอื้ออำนวยให้พี่น้องได้เห็นรถสวยๆ ราคาไม่แพงจับต้องได้นะครับ สวัสดี